สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่โฟนตุง Channel นะครับ ในค่ำคืนวันนี้นะครับโปรแกรมพรีเมียร์ลีกมีลงเตะกัน 1 คู่นะครับ แล้วก็เป็นเกมคู่ที่น่าสนใจด้วยนะครับ ก็เป็นเกมระหว่างลิเวอร์พูลนะครับทีมรองจ่าฝูง วันนี้จะบุกไปเยือนทีมอย่างแอสตันวิลล่านะครับ ซึ่งเกมคู่นี้จะเตะกันในเวลาตี 2ตรงนะครับ ไปดูเลยดีกว่านะครับ เกมนี้จะจบลงอย่างไรนะครับ ไปติดตามกันได้เลยครับ เชียร์บอลสุดมันเร้าใจแอดตามนี้ได้เลยครับ พูดถึงเกมนี้นะครับหลังจากที่ลิเวอร์พูลนะครับเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับพวกเขาเพิ่งจะพลาดมานะครับเปิดแอนฟิลด์เสมอกับสเปอร์ไป1-1นะครับส่งผลให้เกมนี้นะครับพวกเขาจะพลาดไม่ได้อีกแล้วนะครับหากต้องการลุ้นแชมป์กับทีมอย่างแมนซิตี้นะครับก็เชื่อว่าเกมนี้นะครับทีมอย่างลิเวอร์พูลเองก็น่าจะเน้นสุดๆแน่นอนนะครับถึงแม้ว่าจะมีโปรแกรมฟุตบอล FA ครับรออยู่ในช่วงสุดสัปดาห์นี้กับเชลซีนะครับแต่อย่างไรก็ตามเกมนี้ก็สำคัญต่อพวกเขาเหมือนกันนะครับดังนั้นผมก็เชื่อว่าทางเจเก้นคล็อปเองก็น่าจะส่งผู้เล่นชุดใหญ่ลงเล่นในเกมนี้นะครับรายชื่อของนักเตะอย่างโมซาลาห์ ซาดิโอมาเน่ ดิโก้โชต้านะครับฟาบินโย เฟอร์กิลฟานไดนักเตะเหล่านี้ผมก็เชื่อว่าเกมนี้พวกเขาน่าจะได้ลงเล่นนะครับดังนั้นเกมนี้ลิเวอร์พูลต้องการ3แต้มบุกไปเยือนทีมอย่างวิลล่าซึ่งงานของพวกเขาในฤดูกาลนี้ก็น่าจะจบลงไปแล้วด้วยนะครับหลังจากเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับพวกเขาก็บุกไปชนะเบอร์ลี่ได้3-1นะครับทำให้อันดับตารางคะแนนในเวลานี้นะครับของทีมอย่างวิลล่านะครับขึ้นมาอยู่กลางตารางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ไม่ต้องไปลุ้นโควต้ายุโรปไม่ต้องไปลุ้นหนีตายนะครับดังนั้นพูดถึงในเรื่องของแรงจูงใจนะครับทางฝั่งของลิเวอร์พูลมีมากกว่าพวกเขาต้องการเก็บ3แต้มในการลุ้นแชมป์กับแมนซิตี้และก็ดูจากคุณภาพของทีมในช่วงหลังแล้วนะครับยังไงยังไงเกมนี้ลิเวอร์พูลก็ดูเหนือกว่านะครับก็เชื่อว่าเกมนี้นะครับลิเวอร์พูลบุกมาเก็บ3แต้มแน่ๆแหละครับแล้วก็ค่อยไปลุ้นเม็ด2เม็ด3กันต่อไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามสุดท้ายแล้วผมเชื่อว่าเขาน่าจะยิงถึง2ประตูนะครับสำหรับลิเวอร์พูลดังนั้นคู่นี้ครับเลือกเชียร์หงแดงลิเวอร์พูลไปได้เลยนะครับเอาละครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับโฟนตุง Channel ในทุกๆช่องทางด้วยครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ